ช่องของผมนะครับได้นำหนังสือเรียนมาสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้มาต่อหน้า ยี่สิบเอ็ด กันเลยครับผม หน้า ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับคำสั่งเรื่องการ writing นะครับการเขียนคำสั่งบอกว่า look at the picture นะครับให้ดูรูปภาพ ให้ write what they hope they will do next year what they hope นะครับ what แปลว่าในสิ่งซึ่งนะครับ they พวกเขา hope คาดหวัง they พวกเขา will do นะครับพวกเขาจะทำ next year นะครับในปีหน้าหรือในปีถัดไปนะครับหมายถึงปีหน้าปีหน้าโน้นอีก สองสาม ปีข้างหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับหรือจะแปลว่าปีหน้าเลยก็ได้นะครับคำว่า next year ภาพที่หนึ่งนะครับ Miss Missus หยานนะครับนะ Missus หยานเนี่ยเขาให้คำว่าสกีมานะครับก็มีรูปการเล่นสกี ดังนั้นคุณครูก็เลยแต่งประโยคให้ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะครับนะต้องใช้เป็น future simple tense นะครับแล้วก็ในที่นี้นะครับเขาไม่บังคับนะครับนะว่าให้ใช้รูปของ present continuous ที่แปลว่าจะนะครับไม่ต้องนะครับนะให้ใช้ will ไปเลยคุณครูก็เลยแต่งประโยคให้ว่านะเอาข้อที่หนึ่งนี่หนังสือก็แต่งมาให้แล้วนะครับว่า Missus Yan hopes she will learn to ski very well อ่า to learn ski very well next year ถ้านักเรียนสังเกตเห็นลักษณะของประโยคนะครับก็คือคำว่า hopes นะครับต้องเติม s เรียนกับคุณครูอภินันท์นะครับนะคุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับจับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับตามอักษรวิ่งด้านบนนั่นก็คือหลักไวยากรณ์มีอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นการพูดนะครับนะในประโยค present simple tense ประธาน he she it นะครับกริยาต้องเติม s นะครับนะอย่าไปจำว่าประธานอ่าเป็นเอกพจน์นะครับเพราะประธานเป็นเอกพจน์ I ก็เป็นเอกพจน์แต่ไม่สามารถเติม s ได้นะครับนะต้องไปต้องจำว่าประธานเป็น he she it นะครับสามตัวเท่านั้นโอเคนะครับแล้ว future simple นะครับจะต้องมีคำว่า will หรือคำว่า shall เข้ามาด้วยนะครับนะแล้วตามด้วยกริยาช่องหนึ่งนะครับหลัง will หลัง shall will หรือ shall ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า modal verb นะครับเป็นกริยาช่วยชนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ไปภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นรูปของ บิลนะครับนะเขาเขียนชื่อไว้ให้ว่าบิลนะครับ แล้วก็มีคนอื่นด้วย แล้วก็เขียนชื่อประเทศอียิปต์มา ดังนั้นข้อที่สองนี้นะครับ คุณครูก็เลยแต่งให้ว่านะครับ Bill and his parents นะครับ นั่นก็คือบิลและคุณพ่อคุณแม่ของบิลนั้น hope เห็นไหมครับ hope ก็ต้องตัด s ออก เพราะประธานเป็นพหูพจน์ They will visit นะครับ พวกเขาจะไปเที่ยวนะครับนะคำว่า visit ตัวนี้ไม่ต้องแปลว่าไปเยี่ยมนะครับนะไปเที่ยวอียิปต์ก็คือประเทศอียิปต์ next year นะครับ ปีหน้าหรือปีถัดไป ไปไวเลยนะครับ ไปดูภาพที่สาม ภาพที่สามเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเช็คสัญญาณการไลฟ์สดในช่องแดงนิดหนึ่งนะครับนะรู้สึกมันจะค้างไป ภาพที่สามนะครับนะ ให้คำศัพท์คำว่า win นะครับนะ win นี่ไม่ได้เป็นชื่อคนนะครับนะเป็นคำกริยา แปลว่าได้รับชัยชนะ แล้วก็ให้ชื่อมิสเตอรีนะครับ ตามหนังสือเล่มนี้นะครับมิสเตอรีจะเป็นคุณครูที่ผลิตหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็หุ่นยนต์นั้นไปประกวดอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ได้รับรางวัลได้รับชัยชนะ ดังนั้นก็เลยนำมาแต่งประโยคว่า Mister Lee นะครับ hopes his robot will win a prize next year นะครับ ก็เลยมาแต่งประโยคธรรมดาเลยนะครับว่า มิสเตอร์ลีนั้นตั้งความหวังไว้ว่านะครับนะหุ่นยนต์ของเขาจะได้รับรางวัลนะครับนะได้ชัยชนะในปีข้างหน้านะครับนะในปีหน้าหรือปีถัดไป ไปประกวดอะไรก็ขอให้ได้ติดรางวัลมาประมาณนั้นนะครับ ไปข้อที่สี่ต่อครับผมเห็นภาพนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะเอาผู้หญิงสองคนนะครับ นั่นก็คือซูน่าจะเป็นคุณแม่นะครับนะนำซูไปอ่าซื้อกีตาร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีศัพท์คำว่ากีตาร์ก็เลยมาแต่งเป็นประโยคว่านะครับ Sue hopes her mother will buy her a guitar next year นะครับซูคาดหวังว่านะครับ คุณแม่ของหล่อนจะนะครับซื้อกีตาร์ให้หล่อนนะครับนะคำว่า buy her a guitar เนี่ยอย่าไปแปลว่าซื้อหล่อนนะครับนะ buy แปลว่าซื้อ her แปลว่าหล่อน her ตรงนี้ต้องแปลว่าแก่หล่อนนะครับนะซื้อแก่หล่อนซื้ออะไรครับ แก่หล่อนซื้อกีตาร์นะครับอ่ะนี่ต้องแปลว่าหนึ่งตัวนะ ถ้าแปลให้ละเอียด แต่เวลาแปลเป็นไทยก็ไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับว่าหนึ่งตัว next year นะครับ เหมือนที่คุณครูบอกจะแปลว่าปีหน้าหรือปีถัดไปก็ได้นะครับ มาภาพที่ห้าครับ นั่นก็คือแซมนะครับนะ ไปประกวดนะครับ ตรงนี้คุณครูไม่ได้ซูมดูว่าเขาเขียนว่าอะไร น่าจะเป็นเขียนว่า Science นะครับนะวิชาวิทยาศาสตร์ข้อนะครับโคก็คือได้คะแนนนะครับนะทำคะแนนได้ดี ก็เลยมาแต่งประโยคว่านะครับนะ Sam hopes นะครับ he will do very well in his science test นะครับ next year นั่นก็คือแซมคาดหวังว่านะครับ he เขา will จะ do very well นะครับทำได้ดีมากๆ in his science นะครับ test ในการทำข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ของเขา next year ปีหน้านะครับ แล้วก็ไปข้อที่ หก ข้อสุดท้ายนะครับนะเป็นภาพของเม เมนะครับ แล้วก็ไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับ ภาษาอังกฤษเขาให้คำศัพท์ที่บังคับมาคำว่า pet P E T pet นะครับ แปลว่าสัตว์เลี้ยง คุณครูก็เลยนำมาเขียนประโยคให้ว่า May hopes that she will get a pet dog next year นะครับ May นะครับ hope คาดหวังว่า she หล่อน will จะ get a pet นะครับ get a pet เนี่ยแปลว่ามีสัตว์เลี้ยงหรือว่าได้สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ใส่ dog เข้าไปก็คือสุนัขนั่นเองนะครับ สัตว์เลี้ยงเป็นสุนัขนะครับนะ next year ปีหน้า โอเคนะครับ ประมาณนี้นี่คือตัวอย่างการแต่งประโยคนะครับนะนักเรียนก็นำไปเลียนแบบนะครับนะได้เลยนะครับ ประมาณนี้ และแล้วก็จบหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ